ไกลเกมใกล้เริ่มแล้วนะฮะสำหรับคู่ระหว่าง KashimaAntlers กับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสตอนนี้ผมอยู่ในสนามคาชิมะซ็อกเกอร์สเตเดียมแล้วผมเข้ามาแล้วแบบว่า ขนลุกมาก แฟนทั้งสองทีมเนี่ยเข้ามาเยอะกันมากๆเรามาดูฝั่งทีมเยือนก่อนครับผม ฝั่งทีมเจ้าบ้านกันบ้าง KashimaAntlers ครับ และแฟนๆสามารถติดตาม แมตช์นี้สดๆได้ทางช่องสยามสปอร์ตเท่านั้นนะครับมาดูกันว่า KashimaAntlers จะสามารถเอาชนะโยโกฮาม่าเอฟมารินอสและคว้าแชมป์เจลีกสมัยที่เก้าได้หรือไม่